โอเคทริปสุดท้ายคืนสุดท้ายยอมนะคะ เป็นผู้ประสบภัยวันนี้เป็นผู้ประสบภัยดูดิ ลมแรงมาก รถสายพานขาดถีบรถให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะพี่คะช่วยถีบรถให้หน่อย มาเติมน้ำมันครั้งสุดท้ายนะคะ ที่ปั๊มก่อนถึงมอเตอร์ไบค์ค่ะ
ใช่
คุณพี่บอกว่าขอออกกล้องสักครั้งหนึ่งได้ไหม
ครับ
ได้ พี่อะไรคะ
พี่ไหม
พี่ไหมโอเคพี่ไหมอยู่ที่ปั๊มเชลตรงสาขาอะไรอะ
สาขา
วัดศรีทวี
วัดศรีทวีครับ
วัดศรีทองอิน
วัดศรีทวี
วัดศรี
ทวี
วัดศรีทวีที่นครศรีธรรมราชนะคะน่ารักมาก
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะคืนรถนะคะที่มอเตอร์ไบค์ค่ะแล้วก็เมื่อกี้ถามแล้วว่าเราจะขึ้นวินหรือว่าเป็นรถสองแถวไปได้
ดังแล้วทีนี้
<laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะทริปนี้เจอแบบคนใต้แบบน่ารักมากนะคะช่วยเหลือเราเยอะมากเลยแล้วก็เดี๋ยวโอเคเราจะไปต่อกันที่หาดใหญ่ปิดท้ายกันในคืนนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้บินกลับเชียงใหม่กันค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ <laughs> วันนี้ออกมาเช้าเพราะว่ากลัวฝนตกแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลาอีกก็เดี๋ยวต้องนั่งรถไปหาดใหญ่แล้วค่ะ
อันนี้ไปไหนมาบ้างอะคะ
ไป จากนี่แล้วก็ไป ตรังพัทลุง
ไปไหนนะ
ไปตรังแล้วก็พัทลุงใช่
ที่นี่ได้เที่ยวที่ไหนบ้างคะในนคร
นครเหรอคะไป
วัดพระธาตุ
ใช่ไปวัดพระธาตุไปวัดไอ้ไข่ แล้วก็ไปแคมป์อีก2ที่อะค่ะ
อ๋อ
ใช่ไป นครศรีนี้ที่ไหนนะอ๋อที่ลานสกา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ไปนอนตรงเขาเรียกว่าพวกตั้งแคมป์ไปคือไปนอนตั้งแคมป์เลยไหมคะ
ใช่ไปนอนแคมป์ค่ะใช่ตั้งกางเต็นท์เองบ้างเช่าเต็นท์ของ ที่พักบ้างอะค่ะ หมวกอะโอ้โหแบบสู้ชีวิตมากค่ะเอาโฟมดันเอา <laughs> เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไม่ลืมอะไรนะคะ ไม่น่าจะลืมแล้วค่ะ มันมีแค่ใต้เบาะคือรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หาดใหญ่ค่ะนั่งรถคิวไปแต่ว่าเดี๋ยวจะไปกับพี่วินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปตามดูที่หาดใหญ่คืนสุดท้ายกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวปั๊มหุบ ขากล้องก่อน ปึ๊บ อุ้ยทำไมมันหุบไม่ได้ เอา ไปอย่างนี้เลยแล้วกันค่ะ <laughs> ใช่ค่ะพี่คิวที่จะไปหาดใหญ่อะค่ะ ไปรถตู้ค่ะ เย่ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะถึงเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ หาดใหญ่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนนะคะ ที่นี่จะมีคิวรถไปหลายๆเส้นเลย โอ้เยอะมาก โอเคค่ะ ยังค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราซื้อตั๋วแล้วจากที่นี่ไปหาดใหญ่170 บาทนะคะไปรถตู้เดี๋ยวออกประมาณ 11:30 น.เหลือเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงนั่งเล่นแถวนี้นะคะ ไปค่ะ
ไปแน่ไปที่แดง รบกวนมานะคะ
เดี๋ยวเราเอาของไว้ข้างหลังก่อนนะคะกระเป๋าเราเยอะ ไว้
ปล่อยไม่ได้เลยปะ
เอาไว้ไหนได้บ้าง
มีอะไรไปข้างหน้าเลย
มันมี2 ใบอ่ะ
สองใบเหรอ
เอาอันนี้ไว้ได้ค่ะในเสื้อผ้า ใช่
ทางนี้ได้ขึ้นเลยครับ
นี่น้อง
ขับขึ้นรถเลยอ่ะ ไม่
แต่คนใต้ใจดีนะชอบ
ใช่
คนใต้แบบ อย่างวันนั้นพี่แบกกระเป๋าเดินแบบ2 โลเงี้ยแล้วเขามาเห็นเขาก็แบบว่าไปไหนอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเออพี่จะไปแคมป์ตรงนั้นแล้วเขาก็รับไปด้วย มีคนไปส่งวัดไอ้ไข่
อ๋อ
รอแล้วก็ออกจากวัดไอ้ไข่กลับมาส่ง
อ๋อใช่
เออเป็นพี่ผู้หญิงเขาเรียนมชเมื่อก่อนเขาเรียนที่มเชียงใหม่
อ๋อจะไป
แล้วเหมือนเออเหมือนรู้
ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่เหมือนแบบว่าเราก็เป็นคนเชียงใหม่แล้วเหมือนเขาก็แบบเออสงสารเลย <laughs> สนุกดีทริปเนี้ย
สนุกดีสนุกดี
เออ
แล้วคืนนี้ไปพักหาดใหญ่ก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ครับก็คือเนี่ยเดี๋ยวไปที่แคมปิ้งที่จะนะไง <laughs> แล้วไปถึง4 โมงกว่าๆถึงไปเลย
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
ยิ่งเย็นมันยิ่งน่ากลัวไหมเนี่ย
ไม่น่ากลัวพี่สนุกในเมืองยะลาในเมือง ปัตตานีโอ้สนุกรถติดเจริญกว่าหาดใหญ่อีกพี่
รถติด จริงเหรอ
จริง
อันนี้สภาพแล้วค่ะ ไม่รู้จะต้องไปกี่กิโล ไม่มีที่พักเช้า อยากนอนเบาะที่นอนดีๆอะไรมีห้องน้ำดีๆห้องน้ำส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันจะแบบ backpack หน่อยลุยๆหน่อย
งบ
จะเช่ารถค่ะ
รถอะไรพี่รถมอไซค์เหรอ
ใช่ แป๊บนึงนะคะ โอเค มา ขอบคุณมากครับ
พี่เดินออกไป
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
อันนี้โชเฟอร์ของเรานะเจอกันรอบหน้า ไป นี่ไง มอเตอร์ไซค์เช่า เจอแล้วนะคะ เช็คสภาพก่อนนะคะ อันนี้คือเติมน้ำมันกลับมาเท่าตอนเอาไปใช่ไหมคะ อันนี้มีอยู่1 2 3 4 5 5 ขีดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ เป็นนี่เลยค่ะ Honda Click แล้วเดี๋ยวเราไปกันที่ นาทับเลยนะคะ ได้รถแล้ว ขอบคุณมากค่ะ พรุ่งนี้เอามาคืนค่ะ เจอลูกสมุนอีกแล้ว <laughs> ว่าไง มีลูกสมุนทุกที่เลย เอาเข้าข้างไหนดีคะ โอเคได้อยู่ค่ะ โอ้โห ดูลมและคลื่นนะคะ ไม่น่าจะไหว ตรงนี้ก็จะเป็นที่เดียวกันกับที่พักนะคะ เป็นบาร์ เป็นคาเฟ่ อ๋อ คลื่นลมแรงมาก ชื่อโบเปล่า หมาทะเล ชินกันแล้วมั้งคะ คือจริงๆมันจะเป็นหาดยาวๆไปเลยอะ แต่ว่าวันนี้ลมมันค่อนข้างแรง
Fucked up, double cup, She call me baby, one touch out of luck, she look amazing. Ooh, I've been playing games with you, oh yeah. Ooh, I've been playing games with you, oh. Feelings cash, shorty bad. I've been too numb to understand what I'm doing in the man I becoming, yeah. Ooh, I've been playing games with you, oh yeah. Ooh, I've been playing games with you, oh. Fucked up my chance to call you my baby. Now I see you on the gram and I'm going crazy. Talking back and forth, full year on the daily. Glowing up every month, girl, you amaze me.
ลมแรงมาก มาดูกันว่าเต็นท์เราอยู่ไหม โอ้โหขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูกางได้ค่ะ ใช่ค่ะ กางหลายรอบแล้วค่ะ
ได้เชือกไหม
มีเชือกในตัวเรียบร้อยค่ะ ต่อสู้กับลมนี่แหละค่ะ เลยต้องช่วย ลม ได้แล้วเดี๋ยวเรา แต่ว่าสู้กับลมแล้วก็พาไปหมดใช่ค่ะน้ำหนักเบามาก ไปอยู่นอกนะขอก็จะไปกลับไปอยู่ไปว่าจะ ไปว่านะคะได้ ได้ไปอยู่เลย
Get me out of here. It's I can follow you into the sun. Golden skies lead me down 101. Your city lights reflecting in my eyes.
ตอนนี้นะคะ จากการประเมินมาแล้ว <laughs> ดูไฟมันแกว่ง เรากำลังจะปูนะคะ ที่เบาะรองนอนเป่าลม กำลังจะเป่าหมอน แต่คิดว่าลมแบบนี้ นอนไม่ได้แน่นอนนะคะ <laughs> เป็นผู้ประสบภัย วันนี้เป็นผู้ประสบภัยดูดิ ลมแรงมาก เพราะฉะนั้นแล้วก็ เดี๋ยวคงต้องไปนอนบ้านพักของ ที่นี่เอานะคะ เพราะว่าเรามาเจอวันที่ลมมัน รุนแรงมากเหมือนกันค่ะ จริงๆยังไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ลมมันแรง พี่เปิ้ลบอกว่า ประมาณสักมีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้จะสวยมาก ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ลมทะเลนะคะ มันหอบเอาทรายมา แต่ว่าตอนที่เป็นหน้าเที่ยวปกติอ่ะ คือมันจะแบบเป็นหาดสวยมาก กว้างมากค่ะ แต่ว่าคืนนี้เท่าที่มานั่งอยู่ข้างในเต็นท์น่ะ นอนไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสี่ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปนอนในห้องพักเอา <laughs> ที่สุดแล้วจ้า พยายามแล้วแต่ว่า เนี่ย ลมดีทุกคน โอ้ยแม่เจ้า คือต่อให้เดี๋ยวรูดซิปปิดทั้งหมดอะลมมันก็เข้าก็กระพือแบบนี้นะคะ สงสารน้องเต็นท์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว โอเคทริปสุดท้ายคืนสุดท้ายยอมนะคะ ที่ นาทับแคมปิ้งนะคะ ที่นาทับอำเภอนาทับของ หาดใหญ่สงขลาไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าเป็นในส่วนอำเภอหาดใหญ่หรือเปล่าหรือว่าเป็นของจังหวัดสงขลานะคะ ยอมวันนี้ลมไม่ได้จริงๆ แต่ว่า feel บรรยากาศคือดีมากค่ะ อยู่ติดทะเลเลยนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าสวยมากๆ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันสำหรับช่วงที่เขาเป็นหน้าท่องเที่ยวของที่นี่จะสวยขนาดไหนลองดูในคลิปนะคะ แต่ว่าคืนนี้ขออนุญาต เก็บเต็นท์ก่อนไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้าลมแบบนี้ยังไงก็ไม่ได้นอนอ่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ เราหลบเข้ามาในห้องพัก ของที่นี่ของพี่เปิ้ลกันก่อนละกันนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ เอาของมาโยนไว้เรียบร้อย อันนี้คือสภาพเต็นท์เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับข้างในเอา มันแบบ จับมาไว้ในนี้ก่อนหมด เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะ ดูลมวันนี้นะคะ ความยอมเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เราเจอแต่เจ้าของที่พักที่น่ารักมากๆนะคะ ได้ข้าวเหนียวไก่จากพี่เปิ้ลมาอีกแล้วนะคะ แบบ ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยอะค่ะ ในทั้งการดูแลแล้วก็ ความเอ็นดูนะคะ น่าทานมากค่ะ ไม่รู้เขาใส่ซอสกันอย่างนี้ไหมนะ แบบ ใส่ไปอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ข้าวเหนียวไก่ค่ะ ภายในห้องพักนะคะ ที่ปามบอกไปเนาะจะมีที่กินข้าวนะคะโต๊ะกินข้าวทีวีกระจกแต่งตัว ที่นอนประมาณ5ฟุตนะคะ มีแอร์ค่ะ แล้วก็มี ที่ล้างมือจะอยู่ข้างนอก ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นชักโครก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ครบเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะมาแคมปิ้งกางเต็นท์นะคะ ก็มานอนห้องพักแบบนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ดีๆรถดับนะคะ คือ มันไม่ไปอ่ะ เร่งไม่ไป
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่คะ อยู่ดีๆรถมันเร่งไม่ไปอะค่ะ
คันไหนครับผม
ที่หนูเช่า Honda Click ไปเมื่อวานนะคะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนไอ้ ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่แถวนาหม่อมค่ะพี่
อ๋อแสดงว่าไป โบกเขาให้ปรุนไปที่ร้านซ่อมเลย ขอช่วยให้เขาติดให้
โอ้โห
ต้นไหน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่
มันเร่งไม่ไป
ใช่
ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
สตาร์ทติดอะค่ะก็คือขี่อยู่ดีๆแล้วมันก็ดับเลยไม่มันเครื่องไม่ดับแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็เหมือนแบบรถผ่อนตึกตึกตึกแล้วก็จอดเลยอะค่ะหนูก็เลยอยู่ข้างทางอยู่เนี่ย
ไอ้นั้นไหม
แต่ตอนนี้สตาร์ทได้แต่คือเดี๋ยวนะ มันเร่งแล้วมันเหมือนเป็นรถที่จะต้องใส่เกียร์พี่
อ๋อนั่นน่าจะสายพานขาดเพราะว่าอะไร
โห งั้น
คิดว่านะ
แต่หนูไม่ได้ขับเร็วเลยนะพี่ไม่เกิน60เลย
มัน
ไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะคะพี่คะช่วยถีบรถให้หน่อย รถสายพานขาดถีบรถให้หน่อยได้ไหมคะ เฮ้ยจะร้องไห้ พอดีเช่ารถมาค่ะแล้วรถมันเหมือนสายพานจะขาดอ่ะมันเร่งไม่ไปเลยทีนี้ร้านเช่าเขาก็เลยบอกว่าขอมอเตอร์ไซค์ช่วยถีบรถไปหน่อยไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปเปลี่ยนสายพานในเมืองคือมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะคะ มันเร่งไม่ไปเลยค่ะมันเป็น automatic อ่ะ
ได้ได้ได้
มันไหวไหมคะเวฟ
แล้วจะไปตรงไหน
ไปในไหนก็ได้ที่เจอรถนะคะเจอร้านซ่อมรถก็ซ่อมเลย
ก็
ค่ะอันนี้จะไปไหนคะ
จะไปนคร
ออกไปนครศรีเหรอ งั้น เอาที่มันแบบจะเจอบ้านเจอที่คนหน่อยก็ได้อะค่ะหรือว่าริมถนนหน่อยก็ได้เนาะขอบคุณมากนะคะ ไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะอันนี้สายพานขาดจริงๆ แบบ โอ้ยแม่เจ้าดีนะเว้ยไม่ออกมาเย็นกว่านี้เดี๋ยวบินกลับไม่ทัน ขอบคุณมากค่ะ น่าจะเป็นน้องเรียนอยู่เลย พี่มาทำช่อง YouTube อยู่ แต่ประเด็นอันเนี้ยไม่ได้เป็นคอนเทนต์เลยกำลังจะกลับแล้ว <laughs> อยู่ดีๆสายพานขาดพี่ก็เลยขออนุญาตถ่ายไปด้วยเลยนะ อ่ะโอเค ดับเครื่องก่อนใช่ไหม
นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
หรือว่าต้องสตาร์ทเครื่องไป
ลองดูว่ามันล็อกไหม
อ่ะโอเค พี่ต้องถีบเป็นไงบ้าง ไหวไหม ตัวไหวเปล่า โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ แล้วขึ้นเนินนี่ไหวไหมอ่ะ
น่าจะขึ้นช้าๆ
โอเคครับ เอารถไปคืน สวัสดีค่ะ น่าจะสายพานขาดค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หอบ
วาง
นะคะ โอ้ย
แล้วเขียนมาจากไหนอะ
ข้างล่างค่ะ น้องช่วยถีบ
มาด้วยกันนะ
ไม่ค่ะ หนูมาจากเชียงใหม่
ทำไม
ใช่ มาทำช่อง YouTube ค่ะ
อ๋อแล้วจะ
กำลังจะกลับพอดี แล้วสายพานขาด
รถสายพานขาด
ใช่ค่ะ
ขึ้นรถตู้ขึ้นรถตู้ป้าไปตลาดไหนอูเนี่ย อู
ขอบคุณมากค่ะ
มันมาจากไหนนี่เมื่อกี้
หนูว่ามาจากเชียงใหม่
มาถึง
เมื่อกี้จาก นาทับแคมปิ้งค่ะ ตัว ไปก่อนก็ได้นะ ขอบคุณมากค่ะ หนูว่าโบกน้องค่ะ ให้แบบขอถีบมาหน่อยแล้วมันถีบไม่ขึ้น พอดีร้านเช่าเขาบอกว่า น่าจะสายพานขาดค่ะ เพราะมันเป็น automatic แต่ว่า มันเร่งไม่ไปเลย ค่ะ
เข้าร้านซ่อมมาอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องไปเปลี่ยนที่ไหนวะรถเนี่ย
<laughs> คือหนูก็ขึ้นรถไฟมาแล้วก็บินมา เลยไม่ได้เอารถมาก็เช่านครศรีรอบนึงอะค่ะ ขี่เที่ยวตรังพัทลุง แล้วก็เอาไปคืนที่นครศรีทีนี้วันนี้จะต้องกลับหาดใหญ่หนูก็เลยมาค้างที่หาดใหญ่เมื่อคืน มาที่จะนะอะค่ะ เป็นแคมปิ้ง โอ้ยไปยกได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ๆสภ.ควรมีดนะคะ โหโชคดีความโชคร้าย เราเจอร้านซ่อมแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรอถึงประมาณเที่ยง แต่ว่าวันนี้ น่าจะทัน ค่ะ น่าจะขึ้นเครื่องทันอยู่
คือด่วนให้ก็ได้เดี๋ยวต้องด่วนไม่ต้องท่าที่ตรงเลยเป้
ได้ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่ๆจากสภ.ควรมีดนะคะ อยู่ที่อำเภอจะนะใช่ไหมคะสภ.ควรมีดขอบคุณมากค่ะ ชื่ออลองค่ะอะลองเนี่ยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอ้ยขอบคุณมากค่ะน่ารักมากๆต่อให้หนูจะขับเป็น150มันก็ไม่มีทางเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือมันเสื่อมแล้วเนาะ
เสื่อมตามสภาพ
ตามสภาพมันเป็นร้านรถเช่าด้วยอะเนาะเขาก็ใช้งานกันโอเคค่ะประมาณนี้นะคะ
ครับ
การบรรยากาศธรรมดาการพวกเลย
อืม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปมาเนี่ย
ระหว่างนี้เราก็กินน้ำเย็นๆชื่นใจไปค่ะมาแวะคุยกับน้องน่ารักมาก เดี๋ยวยังไงถ้าใครที่ผ่านมาแต่ว่าไม่ต้องรถเสียแบบเรานะ <laughs> ก็แวะมาอุดหนุนน้ำได้นะคะอันนี้มันอยู่แถวไหนอะ
แถว
ฮะ
ทุ่งซ่าน
ทุ่งซ่านจะนะเหรอคะ
ใช่
ทุ่งซ่านจะนะนะคะก็เนี่ยแหละจะเห็นอยู่ด้านซ้ายมือถ้าจะตรงเข้าไปในจะนะเนาะ ใช่ปะ
ใช่ใช่
จะอยู่ซ้ายมือนะคะจะได้เห็นร้านโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปรอรถซ่อมก่อนแล้วก็จะได้กลับบ้านกันกี่โมงไม่รู้ไปลุ้นกันนะคะมาคุยกับน้องน่ารักมากขายดีๆเฮงๆปังๆค่ะ